เปิดพิกัดหีบสมบัติทั้งหมด 12 จุดนะครับ คุณผู้ชมไปดูกันเลย จุดที่ 1 ครับ ตรงนี้เลยจุดที่ 1ตรงนี้นะครับ ใน ท่อนะใต้ดินใน
Come this way.
map เลย ตรงนี้ครับจุดที่
This way.
2 ครับผมนี่ข้างๆโรงปูนนะ จุดที่ 3 ครับผมในท่อครับ ผมตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ฮะจุดที่
Let's go here.
3 จุดที่
Come this way.
4 ครับผมหลัง Visitor Center ครับผมตรงนี้ครับ จุดที่ 5 ฮะ ตรงนี้ เลยคุณผู้ชม
Check this out.
ข้างๆแม่น้ำจระเข้นะ จุดที่ 6 ครับผม
This way.
อยู่ข้างๆค่ายอ่ะข้างค่ายที่มีแคมป์อ่ะนะครับ จุดที่ 6 ตรงนี้ครับ โอเค จุดที่ 7 ครับผมทางขึ้นเขาฮะข้างคอนเทนเนอร์ครับ
Come this way.
นี่ ตรงนี้ครับ จุดที่ 8 ครับผมในหลืบนะฮะข้างๆคอนเทนเนอร์เหมือนกันครับ ผม
Come this way.
ในไฮนะ จุดที่ 8 ครับ จุดที่ 9 ครับผมอยู่ในซอกคอนเทนเนอร์ครับ นี่ฮะ
Come this way.
ตรงนี้ครับผม นี่ครับใน map จุดนี้หายากนิดนึงนะ โอเค จุดที่ 10 ครับ ผม
Let's go here.
Visitor Center ครับ ตรงถนนครับผม นี่เลยนะแอบอยู่ จุดที่ 11 นะครับ อยู่ในรูท่อครับผม นี่ฮะ ท่อ ซีเมนต์
Let's go here.
ตรงนี้ครับ และจุดที่ 12 นะครับผมอยู่ในโรงปูนครับผม ตรงนี้ฮะ ข้างๆรถปูนครับผม ประมาณนี้ครับ